เป็นหนี้โครงการรัฐหลักสิบล้านจากความไม่รู้ต้องแก้แบบนี้ และเมื่อคุณได้เข้าร่วมโครงการของรัฐคุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่รัฐห้ามทำเพราะเมื่อทำผิดกฎกติกาคุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเสียเงินจากความไม่รู้เหมือนพ่อค้าที่ขายปิ้งย่างในจังหวัดมหาสารคามเจอหนังสือเช็คบิลย้อนหลังถึง สิบเจ็ด ล้านบาทแต่เมื่อขายแล้วทำไมถึงจะต้องมาเป็นหนี้ในเมื่อคุณได้จ่ายเงินซื้อสินค้าจากต้นทุนต่างๆให้กับลูกค้าของคุณเพียงแต่ว่ามันคือการทำผิดกฎที่รัฐให้ และนี่ค่ะอาจจะสร้างปัญหาให้กับคนหลายๆคนที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ต่างๆของรัฐเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่เวลาที่เกิดปัญหา มันทำให้พ่อค้าแม่ค้าค่ะมากกว่า สองพัน กว่ารายเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับจากหนี้ที่ตัวเองไม่รู้ว่าจะต้องมาเกิดขึ้นนะคะและนี่คือสิ่งที่จะช่วยคุณให้แก้ปัญหาในเบื้องต้นของคุณนะคะข้อหนึ่ง คุณจะต้องมีการอุทธรณ์ทำหนังสืออุทธรณ์เข้าไปว่าการค้าขายสินค้าของคุณมันคือการค้าขายสินค้าและคุณได้ส่งสินค้าตรงนั้นให้กับลูกค้าของคุณจริงๆ สอง คุณจะต้องเก็บเอกสารในการส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณ และ สาม คุณเองอะค่ะจะต้องชี้แจงว่าคุณไม่ได้เจตนาที่จะทำผิดกฎในสิ่งที่รัฐบอก เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณไม่ได้มีการอุทธรณ์หรือโต้แย้งสิ่งที่เกิดขึ้นจากหนังสือเตือนที่คุณได้รับว่าจะต้องคืนเงินจำนวนดังกล่าวมันก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปอ้างได้ซึ่งเมื่อคุณได้รับหนังสือจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจการคลังอะค่ะคุณต้องรีบทำหนังสือเข้าไปนะคะภายใน สิบห้า วันนะคะนับตั้งแต่วันที่คุณได้รับหนังสือดังกล่าวมันก็จะช่วยให้กิจการของคุณนะคะสามารถที่จะรอดพ้นจากปัญหาตรงนี้ได้อาจารย์นวลเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆคนนะคะที่วันนี้คุณอาจจะเป็นทุกข์จากหนังสือฉบับดังกล่าวทุกปัญหามีทางออกนะคะและถ้าคุณนะคะอยากได้รับสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ทำงานมามากกว่า สิบเจ็ด ปีก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีอีกเยอะที่คุณคาดไม่ถึงและถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆก็สามารถกดติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ